ตอนนี้ของพวกเขาดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามีลุ้นที่จะจบในตำแหน่ง top three ซึ่ง top three เนี่ย เออมันไปโควต้าแชมเปี้ยนลีกตอนแรกเนี่ยครับตอนแรกตอนแรกตอนเริ่มต้นฤดูกาลเลยเขายังไม่ได้หวังว่าจะจบ top three ก็คือเหมือนว่าด้วยความที่มันต้องผ่องถ่ายผู้เล่นออกไปได้ตัวผู้เล่นมาเติมแค่สองคนก็คือธีรพลเยาะเย้ยกับ เอ่อ พัชระไม่ใช่พัชระชื่ออะไรว่าประตูอะประตูชื่อพีรพงษ์เรือนนินเออได้มาเติมแค่สองตัวแล้วก็มีข่าวเรื่องนอกสนามด้วยกับ ดังวันลำเรื่องโน้นเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ เป้าหมายของเมืองทองอ่ะไม่ได้วางเป้าไว้ที่การจะไปติด top four top six top three ก็คือก็คือเขาก็เข้ามาให้มาริโอทำมันเห็นทรงจากปีก่อนแหละเขาก็เลยบอกว่าอ่ะประมาณนี้งบประมาณประมาณนี้ ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน ปรากฏว่ามันทำไปทำมาเนี่ยเมืองทองมันดีเว้ยมันดีแบบดีกว่าที่คิดเอาไว้อ่ะเออ ก็ก็เลยมีการเสริมเสริมตัวเกิดขึ้นอ่ะได้เจสเปอร์นีโฮมเข้ามาได้เอลี่อานิเย่เข้ามา ถามว่ามันมันจะดีแบบดีแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยไหมเนี่ยก็ยังแต่พอผลงานไต่อันดับตอนเนี้ยผลงานในตอนเนี้ยของการของการ เอ่อเล่นไทยลีกเนี่ยมันพอเว้ยมันเพียงพอที่จะลุ้นได้โอเคบอลถ้วยมันตกไปแล้ว มันบอลถ้วยมันตกไปแล้วแต่ว่าถ้าวัดจากตารางคะแนนเนี่ยเมืองทองมีสามสิบแปดนะทีมอันดับสามอย่างเชียงรายมีสี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ย มันห่างแค่สามคะแนนกับอีกหกเกมที่เหลือมันพอลุ้นได้ ลุ้นที่จะไปจบ top three ได้ ผู้ใหญ่ในสโมสรก็เบนเป้า ไปที่การจบ top three การประกาศอัดฉีดการโน่นนี่นั่นการ ขุมกำลังต่างๆรวมไปถึง การ support ในเรื่องนอกสนามก็มีเพิ่มมากขึ้นเขาก็เลยเอ่อเบนเป้าของเมืองทองตอนนี้ ไปที่การลุ้นในตำแหน่ง top three ก็คือหลังจากนี้จะพยายามชนะให้ได้เยอะที่สุด อันนี้คือเป้าของเมืองทองณเวลานี้นะ ถ้าถามว่าดีพอที่จะลุ้นแชมป์ไหมเนี่ยในปีนี้ คำตอบอ่ะก็คือยังแต่ถ้าถามว่าจะไปลุ้นโควต้า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟได้ไหมเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีสูงเพราะว่าคู่แข่งเนี่ย ถ้าวัดกันตรงๆไม่ว่าจะเป็น ในโซนเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นแบงคอกเชียงรายหรือแม้กระทั่งชลบุรีแล้วก็หนองบัวเนี่ย มัน มันฟอร์มมันค่อนข้างสูสีมันอยู่ที่ว่าโปรแกรม ของแต่ละทีมอ่ะจะเป็นยังไงเมืองทองเนี่ย ในอีก ห้าเกมหลังจากนี้ จะไปเยือนสุพรรณบุรีเจอแบงคอกเยือนโคราชเจอสมุทรปราการแล้วก็เจอประจวบถามว่าได้ลุ้นไหมบอกได้เลยว่าได้ลุ้นหลังจากที่ชนะเทโรเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนทั้งฝั่งทรูแบงคอกเนี่ยโปรแกรมของพวกเขาในอีกเอ่อห้าเกมที่เหลือไม่นับโปรแกรมพวกนี้นะครับไม่นับโปรแกรมลีกคัพนะครับ ก็จะเจอกับเชียงรายเจอเมืองทองเจอสุพรรณเจอเทโรเจอเชียงใหม่ ก็ถือว่าหนัก ไม่มีเกมไหนที่จะแบบบอกได้เลยว่าแบเบอร์นะครับเพราะว่าไปเจอทีมแบบสูสีสัก สาม สองเกมเจอทีมที่อันดับต่ำกว่าสามเกมแต่ว่าเป็นทีมหนีตายสามทีมมัน มันค่อนข้างยาก ในขณะที่ เอ่อเชียงรายนะครับเชียงรายโปรแกรมเนี่ยตัด เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกออกไปก่อนเหลือแค่ โปรแกรมในลีกนะครับ โปรแกรมในลีกเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะเบรกเลยนะเนี่ย เชียงรายเนี่ยมีวันที่ มีเจอแบงคอกเยือนแบงคอกก่อนนะ อันเนี้ยไม่รู้ยังไงเพราะว่าเดี๋ยวมันตัดกันเองแล้วก็จะเจอเชียงใหม่ยูซึ่งอันนี้ไม่น่ายาก ตามมาด้วยไปเยือนอันนี้บอลถ้วยเยือนบุรีรัมย์นะครับแล้วก็สุพรรณบุรีก็เลื่อนแข่งไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เชียงรายเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องของโปรแกรมการแข่งขัน เตะที่หลังเห็นผลก่อนแต่ข้อเสียของเชียงรายก็คือ จะเหนื่อยกับ เอ เอฟ ซี Champions League มากๆดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาส หลุด โควต้าหนึ่งในสามเหมือนกัน ถึงได้บอกว่ามันทำให้เมืองทองลุ้นได้ไงทั้งฝั่งชลบุรีชลบุรีเนี่ยโปรแกรมก็คือเดี๋ยวจะเจอกับสมุทรปราการเจอโคราชเจอราชบุรีเจอประจวบเจอชลเออเจอ บี จี นะสุดท้ายมัน ก้ำกึ่งทั้งทุกเกมเลยดีกว่าสำหรับชลบุรีไม่มีเกมไหนที่ชลบุรีดูเหนือกว่าแล้วมันไปเจอ สี่ทีมลุ้นหนีตายนะ สี่ทีมลุ้นหนีตายคือสมุทรปราการโคราชราชบุรีแล้วก็ประจวบเพราะฉะนั้นเผลอๆชลบุรีในอีกเอ่อหกเกมหลังห้าเกมหลังจากเนี้ยของชลบุรีเนี่ย บอกเลยนะว่าแต้ม มันอาจจะได้แค่เต็มสี่ ห้าเกมเนี่ยสิบห้าคะแนนอาจจะได้ไม่ถึงแล้วก็ปิดท้ายด้วยหนองบัวพิชยะ ได้ลุ้นไหมได้ลุ้นนี่ หนองบัวเนี่ยเจอเยือนเชียงใหม่โอ้โห ได้ลุ้นเลยนะเจอราชบุรีเจอท่าเรือเจอบุรีรัมย์เจอโคราช ถ้าดูจากโปรแกรมทั้งหมด ใน สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ย อันดับสามเชียงราย หนักตรงไปเล่นแชมเปี้ยนลีก อันดับสี่แบงคอกหนัก หนักตรงที่ เอ่อมีโปรแกรมบอลถ้วยแทรกเข้ามาแล้วก็เจอทีมหนีตายเมืองทองดูเบาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันดูเบาแบบนี้ เมืองทองอ่ะแม่งได้ลุ้น จบที่สามเลยนะถ้าโปรแกรมเป็นแบบนี้ชลบุรีเอ่อถ้าวัดกันตามโปรแกรมถือว่าไม่หนักแต่ถ้าวัดจากฟอร์มการเล่นถือว่าสวิงมากชลบุรีเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วก็หนองบัวหนองบัวกับถ้าผมดูจากโปรแกรมตอนนี้นะถ้าดูจากโปรแกรมตอนนี้นะผมว่าหนองบัวกับเมืองทองเนี่ยมีลุ้นเลย แต่หนองบัวก็ต้องไปให้คู่แข่งแพ้ด้วยนะหนองบัวกับเมืองทองมีลุ้นจะไปจบ สามสี่ นี่แหละ ถ้าวัดจากโปรแกรม พูดตรงๆเลย บอกเลยแบบนี้เลย เพราะว่า อย่างที่บอกไปคู่แข่งมันมีเรื่องของความหนักหน่วงความอะไรด้วยหนองบัวแม่งไอ้เหี้ยเจอทีมท้ายตารางบ้างท้ายตารางมีน้อยนะครับหนองบัวในห้าเกมเนี้ย ผมว่าจะแพ้แค่เกมเดียว ก็คือแพ้บุรีรัมย์ ที่เหลือเนี่ยมีโอกาสชนะเสมอหมดนะครับ นี่คือนี่คือโซนลุ้น พื้นที่แชมเปี้ยนลีกส่วน หลักๆอ่ะหนึ่งสองอ่ะปล่อยไปเถอะบุรีรัมย์กับ บี จี เนี่ยไปแน่นอนนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วถ้าสมมติว่าสมมตินะสมมตินะ เอ่อฟุตบอล เอฟ เอ อ่ะตอนนี้มีสุพรรณนะที่เข้าโคราช บุรีรัมย์ แล้วก็เทโลนะ สมมุติว่าบังเอิญบังเอิญบุรีรัมย์เป็น double แชมป์ double แชมป์ก็คือได้ทั้ง เอฟ เอ ได้ทั้งแชมป์ลีก อันดับสี่เนี่ยแม่งได้เล่นแชมเปี้ยนลีกนะ และอันดับสองเนี่ยเข้ารอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัตินะเขาไม่ได้ให้รองแชมป์ เอฟ เอ ไปเล่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแม่งสำคัญมากเมืองทองมีลุ้นกลับไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกไม่ว่าจะเป็นรอบเพย์ออฟหรืออะไรใดๆก็ตามนะ บอกได้เลยนะรอดูกันอันนี้คือมันเลยทำให้เป้าหมายของเมืองทองเปลี่ยนไปจากจากเดิมนะครับอันนี้ฟังจาก เขาเรียกว่า คนทำทีมเล่าให้ฟัง